Hello, my student. Welcome to our class in EP3. So today we are going to learn more about the beautiful weather in Thailand and in other countries. So you stay at home. Don't forget to take care of yourself. When you go out, wear your mask and wash your hand often as you can. สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นป .6 ทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาการเรียนภาษาอังกฤษกับคุณครูยานะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะ เราก็ยังจะไปเรียนเกี่ยวกับอากาศที่ดี หรือสภาพอากาศที่ดีนั่นเองนะคะ แล้วเด็กๆเนี่ยอยู่บ้านอย่าลืมดูแลตัวเอง ออกไปข้างนอกใส่แมสแล้วก็อย่าลืมล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ งั้นเราเข้าเนื้อหาของเรากันเลยค่ะ เนื้อหาของเราในวันนี้นะคะก็คือจะเกี่ยวกับสภาพอากาศต่างๆ ใช่ไหมคะอย่างเช่นคำว่า sun หรือ sunny ก็คือจะเป็นอะไรคะ เป็นอะไรเอ่ยเขาเรียกว่าแดดจ้านะคะ ไม่ถึงกับร้อนแต่ว่าแดดจ้านะคะ cloud cloud ก็แปลว่าก้อนเมฆเฉยๆใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็น cloudy ก็คือก้อนเมฆแบบเยอะๆนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปก็คือ cloudy ตรงนี้นะคะ semi cloudy ตรงนี้ก็คือจะเป็นเมฆก้อนเมฆที่บังดวงอาทิตย์อยู่นั่นเองนะคะ rain ก็คือหมายถึงฝน ถ้า rainy ก็คือฝนตกนะคะ ต่อไป snow ก็คือหิมะนะคะ snowy ก็คือหิมะตกค่ะ ต่อไปค่ะ ก็คือจะเป็น sleeting sleeting ตรงนี้ก็คือจะหมายถึงฝนตกด้วยแล้วก็หิมะตกด้วยนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ storm storm ก็หมายถึงพายุใช่ไหมคะ แต่ stormy stormy ก็คือจะเป็นพายุแบบฝนอะไรแบบนี้มาด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ lightning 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 ก็คือจะเป็นครึ้มๆแล้วก็มีฟ้าผ่านั่นเองนะคะ ต่อไป thunder thunder ฟ้าผ่า ต่อไปค่ะ hailing hailing เดี๋ยวนี้นะคะ ก็คือแปลว่าลูกเห็บเนี่ยตกนะคะ ต่อไปค่ะ wind เฉยๆก็แปลว่าลมนะคะ แต่ถ้า windy ก็คือลมแรงค่ะ ต่อไป fog ก็คือหมอกเฉยๆนะคะ แต่ foggy foggy ก็คือมีหมอกเยอะๆ จนเรามองไม่ค่อยเห็นทางเลยนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ice ice ก็หมายถึงน้ำแข็งนะคะ แต่ถ้าเป็น icy ถ้าเป็น icy ก็แปลได้ว่าก้อนน้ำแข็งนะคะค่ะ ต่อไปค่ะ ทอร์นาโดก็คือเรารู้อยู่แล้วนะคะว่าเป็นทอร์นาโดเป็นพายุขนาดใหญ่นั่นเอง ต่อไปค่ะ rainbow rainbow ก็คือสายรุ้งนะคะ clear sky clear sky คือเขาเรียกว่าท้องฟ้า เขาเรียกว่าท้องฟ้าแจ้งนะคะ แจ้งก็คือไม่มีเมฆ ไม่มีฝนนะคะ ก็คือท้องฟ้าเนี่ยดูแจ่มใสเลยนะคะ ต่อไปค่ะ hot ร้อนนะคะ warm อบอุ่น cold ก็คือหนาวนะคะ freezing freezing ก็คือหนาวจนตัวเราเนี่ยแข็งนั่นเองในต่างประเทศนะคะ ต่อไปค่ะ It's cold มันหนาวมาก It's freezing outside ข้างนอกเนี่ยหนาวจนรู้สึกตัวเนี่ยแข็งไปหมดเลยIt's a bit chilly. Wake up warm ก็คือมันอากาศเย็นมากเลย ทำตัวให้อบอุ่นหน่อยนั่นเอง It's icy out there ก็คือมันอะไรคะ ข้างนอกในสภาพอากาศเย็นมากนั่นเอง It's pretty foggy today. เขาบอกว่าข้างนอกเนี่ยอะไรคะ ปกคลุมด้วยหิมะใช่ไหม แต่ว่ามันสวยมากเลยมันสวยมาก อย่างเช่น ต้นไม้ข้างทางของเขาเนี่ย มันจะมีหิมะปกคลุมหมดเลยแล้วมันก็จะดูสวยงามมากในต่างประเทศนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ It's quite fresh. Take a jumper. เขาบอกว่าสภาพอากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะดีสดชื่นเลยกระโดดนิดหน่อยกระโดดหน่อยนะคะ You can see your breath in the air ก็คือเราสามารถเวลาที่เราหายใจเนี่ย หรือว่าเราใช้ปากเป่าฮู้เนี่ย เราสามารถเห็นอะไรคะเขาเรียกภาษาไทยเขาเรียกว่าจะเห็นลมปากใช่ไหมที่เราเป่าออกไปอ่ะที่มันเป็นคล้ายๆควันอ่ะนะคะ เป็นไอเขาเรียกว่าเป็นไอ ไอเย็นอะไรประมาณนี้นะคะ ที่ช่วงหน้าหนาวที่เราฮู้อย่างนี้แล้วก็มันจะออกมานั่นเองนะคะ It must be -5 or more. เขาบอกว่ามันควรที่จะต้องติดลบอีก ติดลบ 5 หรือว่ามากกว่านั้นนะคะ My car's iced up. It's that cold. ก็คือรถที่เขาจอดอยู่ข้างทางเนี่ยก็คือปกคลุมด้วยหิมะนั่นเอง It's below zero ก็คือมันต่ำกว่าศูนย์นั่นเองนะคะ ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยถ้าหนาวแล้วก็คือจะหนาวมาก มีติดลบ 10 กว่าก็มีนะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่าติดลบเท่าไหร่ เราไปดูสถิติที่จดไว้ของแต่ละประเทศนะคะว่าประเทศไหนที่ติดลบเยอะที่สุดแล้วก็เย็นที่สุดได้นะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับ อุปกรณ์ในการป้องกัน อะไรคะในการป้องกันร่างกายเราไม่ให้หนาวมากจนเกินไป แล้วก็อาจจะเป็นคำศัพท์เล็กๆน้อยๆที่มาให้เพิ่มเติมนะคะว่ามันมีความหมายว่าอย่างไรนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นปลอดที่ วัดอากาศนะคะ ก็คืออันนี้ Arctic ก็คืออากาศเนี่ยธรรมดานะคะ below zero ก็คือต่ำกว่าศูนย์นั่นเอง แล้วต่อไปค่ะ คำนี้ก็คือ freezing ใช่ไหมคะ freezing ก็คือเย็นมากตัวแข็งเลย cold อากาศหนาวมากนะคะ chippy and nipping ก็คืออากาศเนี่ยหนาวมากหนาวจัดนะคะ แล้วต่อไป cool mild cool mild 13 องศาเนี่ยในต่างประเทศก็คืออากาศกำลังเย็นกำลังดีนั่นเองนะคะ To snow ก็คือหิมะตกนะคะ To sleep ก็คือมีหิมะตกแต่ว่าไม่เยอะมาก เขาเรียกหิมะตกปล่อยๆนั่นเองนะคะ แล้วก็ to hail hailstone ก็คือลูกเห็บเนี่ย ตกนั่นเอง แล้วก็ snowflake snowflake ตรงนี้ก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสะเก็ดหิมะนะคะ แล้วอุปกรณ์ที่เราจะใช้ป้องกันหนาวก็คือจะมี ear muffs ear muffs ก็คือเป็นอะไรคะเขาเรียกว่าเป็นสะเบ้าหูนะคะ เพื่อให้หูเราอบอุ่นต่อไป a hat a hat ก็คือหมวกนะคะ a scarf a scarf ก็คือ ผ้าพันคอนะคะ ต่อไปค่ะ mittens mittens ก็คือเป็นถุงมือที่ป้องกันอากาศเย็นนั่นเองค่ะ ต่อไป gloves gloves ตรงนี้ก็คือจะเป็นถุงมือธรรมดานะคะ ต่อไปค่ะ slipper slippers ก็คือเป็นรองเท้านะคะ เป็นรองเท้ากันหนาวนั่นเอง ต่อไป a hooded jumper ก็คือเป็นเสื้อกันหนาวแขนยาวนะคะ และอย่างที่คุณครูได้บอกไปเกี่ยวกับคำศัพท์ที่แปลที่ cool นะคะ cool ตรงนี้ก็คือเราไม่ได้ใช้กับ หนาวนะคะ ถ้าเราหนาวเราไม่สามารถใช้ว่า I'm cool I'm cool ได้ ถ้าเราบอก I'm cool ก็หมายถึงว่าเอ้ยตัวเราเท่ เท่เราจะไม่ใช้อย่างนั้นนะคะ แต่คำว่า cool เนี่ยเราดูในวงเล็บนะคะ เขาบอกว่า not warm but not cold ก็คืออากาศเนี่ยไม่ได้อบอุ่นมากจนเกินไป แต่ก็ไม่ได้หมายถึงขั้นว่าหนาวนั่นเอง ซึ่งคำว่า cool ตรงนี้เราจะใช้กับสภาพอากาศที่มันดีนะคะสภาพอากาศที่มันดีก็คือไม่ร้อนไม่หนาว แต่ว่าธรรมดาธรรมดา ซึ่งถ้าเราบอกว่า I'm cool I'm cool เหมือนที่คุณครูบอกไปนะคะ ซึ่งนั่นมันหมายความว่าเราดูเท่เราดูเท่ แต่ถ้าเราจะบอกว่าเราหนาวเราต้องบอก I'm cold I'm cold นะคะ ไม่ใช่ I'm cool นะคะ และคำว่า chilly ตรงนี้นะคะ chilly ตรงนี้ก็คืออากาศเย็นนะคะ แล้วก็ napping napping ก็แปลว่าอากาศดีแปลว่าอากาศดี อาจจะเย็นๆหน่อยแต่ไม่ถึงขั้นที่จะเย็นมากนะคะ อยู่ในสภาพอากาศที่ดี ดีกว่า chilly นะคะ ต่อไปค่ะ it's cold it's cold นะคะ it's cold ก็คือแปลว่าสภาพอากาศเนี่ยหนาวนะคะ หนาวมากนั่นเอง แต่มีคำที่สูงกว่านั้นก็คือ it's freezing it's freezing ก็คือ โอ้โห หนาวมากเลย เราแทบจะเป็นคนที่แบบถูกแช่แข็งอยู่แล้ว เพราะว่าอากาศมันเย็นมากเลยนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ คุณครูจะจำได้ไหมเอ่ย คุณครูมีเกมให้เราเล่นนิดนึงก็คือ ให้เราเนี่ยใส่นะคะ ใส่ฤดูต่างๆลงไปในเดือนเหล่านี้นะคะ เหมือนที่คุณครูได้บอกไปแล้วเมื่อ EP ที่แล้ว แล้วก็ย้ำให้แล้วนะคะว่าแต่ละเขาเรียกว่าแต่ละฤดูเนี่ยอยู่ในเดือนไหนบ้างนะคะ คุณครูจะให้เวลาเรา 10 วินาทีนะคะในการเขียนคำตอบของเราค่ะ อย่างอันแรกนะคะ spring ก็คือฤดูอะไรคะ ฤดูใบไม้ผลินะคะ ต่อไป summer ฤดูร้อน autumn ฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็ winter ก็คือฤดูหนาวนั่นเอง คุณครูให้เวลาเรา 10 วิ เริ่มได้เลยค่ะเด็กๆคะหมดเวลานะคะ เราเขียนเสร็จหรือยัง ไม่เสร็จไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าคุณครูจะไปเฉลยให้เรานะคะ ว่าในแต่ละเดือนเนี่ยอยู่ในฤดูไหนบ้างนะคะ มาแล้ว อย่างอันแรกนะคะ เดือน 1 เดือน2เนี่ยอยู่ในฤดูหนาวอยู่นะคะ 3 4 5เนี่ยอยู่ในฤดูใบไม้ กำลังผลิออกนะคะ เขาเรียกว่าเป็นฤดูที่ผลไม้เนี่ยออกนั่นเอง อย่างลิ้นจี่ อย่างลำไย แล้วก็อย่างอื่นอีกนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ summer ก็จะอยู่ในช่วง เดือน 6 ถึงเดือน 8 นะคะ เป็น summer เขาเรียกฤดูร้อนนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ autumn หรือฤดูใบไม้ร่วงก็จะอยู่ในช่วงเดือนอะไรคะ เดือนกันยายนถึง November หรือพฤศจิกา แล้วธันวาถึงฤดูหนาวนะคะ ฤดูคริสต์มาสนั่นเอง ถ้าคริสต์มาสมาเมื่อไหร่ เมื่อนั้นก็คืออากาศหนาวแล้วนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เด็กๆ ขอบคุณเด็กๆ มากเลยนะคะ ที่มาเรียนกับคุณครูนะคะ See you next time, my student. Please take care of yourself and see you the next EP. แล้วพบกันใหม่นะคะ เด็กๆ ไว้เจอกันใน EP หน้าค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ